มาได้เวลาอาบน้ำแล้วเฮ้ยรออาบน้ำมาหลายวัน เวลาอาบน้ำจะได้สดชื่น
รอมาอาทิตย์หนึ่ง
เพราะเราอาบน้ำแม่ไม่ได้แค่อุ้มก็ล้มหงายท้องหงายไส้ทั้งคู่เลย ทั้งแม่ทั้งลูกเลยหงายท้องนี่ต้องให้เนี่ย น้องชายมา นี่แหละ
เก่งจังเลย
ทุกครั้งที่ได้อาบน้ำก็จะสดชื่นนะจ๊ะ
ตัวเองเดี๋ยวคราวหน้าต้องเอาที่สูบยางมาสูบให้แม่นะ
ที่นี่มี
ฮะ
มี
เป็นไฟฟ้าด้วย
เหรอ เนี่ยเอาแขนเนี่ย เออ
คุณแม่ออเดอร์แม่ชอบกินมากเลย ชอบกินขนมจีนน้ำยาเจ้านี้ แล้วก็ก๋วยจั๊บ นี่ แม่ก็บอกอร่อยดี
แม่
นู่น
กล่องเล็กเนี่ย
เอาอันนี้ให้หมดก่อนเอ๋ยเห็นมันจะหมดแล้วไง
เออมันจะหมด
สดชื่นสดชื่นสดชื่น
เอ๋ยก็เอาอันนี้มาก่อน
อาบน้ำแล้วสดชื่น
เดินไม่ได้สักอย่างหมดท่าแล้ว
อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
แม่ก็ยังดีแม่ยังช่วยเหลือตัวเองได้นะ
ยา ยส่งยิ้มให้เพื่อนๆหน่อย
<laughs> น่ารักเชียว
แม่ สิ่งไหนที่พอจะหยิบจะช่วยได้
ใช่
เออใช่
ก็
ให้
นั่นแหละ
ช่วยชาม
แม่ให้
เออ
โอ้ยไปยกหนักๆแล้วหลานเดี้ยง
เออ
ไม่อยากให้มันเป็นอะไรถ้าเช้านึงนะไม่ได้ยินเสียงคนในครัว มันจะเป็นอะไรนะ ไม่ใช่
<laughs>
น็อกไปเงียบๆเฉย
กดติ๊งต่อง
แม่ เขาเป็นห่วงพี่
ๆเออ
แม่
ไง
กดติ้งต่องก็ไม่เคยกด
กดไหม ไม่ก็ดูว่าพี่ต้อม
แม่จะกดติ้งต่องก็ต่อเมื่อแม่อึ
ไอ้นี่หรือเปล่า อ๋อเหรอ
แม่จะกดติ้งต่องก็ต่อเมื่ออึแล้วก็มีคนมาหาเนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อแสดงว่าพี่ต้อมนอนไงใช่ป่ะพี่ต้อมนอนไหม
ไม่อะถ้ามาสายมาปกติตี 4มันจะลุกขึ้นก็แก๊กก็แก๊กในครัว
เออ แม่ก็ฟัง
ถ้า ตี 4ไม่ได้ยิน
เอ๊ะ
ตี 5ก็แล้วเฮ้ย
แม่ก็จะเป็น
อย่างเมื่อ
อ๋
ห่วง
เช้าเนี่ยอย่างเมื่อเช้านี่นะ
อ
โอ้โหทำไมวันมันเป็นอะไรเปล่าวะ
<laughs> แม่เขาเป็นห่วงพี่ไง
ใช่
เดินก็เดินไม่ได้แล้วจะไปช่วยอะไรลูกได้ ใช่ไหมมึงดิ้นตายตรงนี้กูก็นั่งดูมึงเลย ไม่รู้จะให้ทำ
ตายยาก
ทำอะไรไม่ได้เดินไม่ได้
พวกเราเนี่ยตายยากแม่
เอาแม่ถึงตอนนั้นแม่อาจจะเดินได้เลยก็ได้นะ
พวกเราตายยาก
ถ้าเราแบบตกใจแล้วก็เดินได้
พวกเรายังมีเวรมีกรรมกันอยู่พวกเราตายยาก
โอ้ย ความตกใจนี่อย่างนั้นนะตอนนั้น ตอนที่ โดนตำรวจจับ
เอ
เดี๋ยวเอาผ้าออกไป
อ่ะขึ้นเตียงได้อุ๊ย